SC GRAND รับสร้างบ้านสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในส่วนของงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีแบบบ้านอัจฉริยะนะคะ มาโชว์ในงานกันอย่างมากมายค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะภายในงานของเรานะคะ ตรงนี้เลยไฮไลท์แรกค่ะ ก็จะเป็น kiosk นะคะที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้ก็อาจจะอยากส่วนตัวนะคะ เรียกว่าดูแปลนบ้านนะคะด้วยตัวท่านเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในระบบดิจิทัลของเราก็จะมีแบบบ้านต่างๆ มากมายนะคะ ให้คุณได้ลองสัมผัสแล้วก็ดูรายละเอียดกันนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะดูแปลนนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ create นะคะดูแปลนบ้านได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่อยากจะดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฟังก์ชันภายในนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะคะ ตรงตู้ kiosk ตรงนี้ได้ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงบูธแบบนี้กับเราเลยค่ะ ถัดจากตรงนี้นะคะก็จะมีแบบบ้านนะคะต่างๆ มากมายที่โชว์กันอยู่ค่ะ รวมไปถึงนะคะวันนี้อย่างที่ SC GRAND ได้แจ้งลูกค้าทุกท่านไว้แล้วนะคะ ว่าสำหรับใครที่อยากจะดูในส่วนของแบบบ้านหรูอัจฉริยะกับเราตรงนี้นะคะ เรามีในส่วนของค่ะแบบบ้านนะคะที่มาพร้อมกับระบบฟังก์ชันนะคะ Smart Home นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะมีโมเดลอยู่ตรงนี้ให้ลูกค้าได้ลองเล่นกันด้วย แค่นี้นะคะปลายนิ้วมือเท่านั้นค่ะ Digital Door ของเรานะคะ ก็จะเปิดความสว่างให้กับบ้านหลังนี้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากจุดตรงนี้แล้วนะคะ เรายังมีแบบบ้านโมเดิร์นนะคะที่เป็นขนาดกลางสำหรับท่านไหนนะคะที่มีพื้นที่นะคะที่บ้านอยู่แล้วนะคะที่อยากจะได้นะคะบ้าน สอง ชั้นนะคะ ขนาดกลางหรือว่าจะเป็น สาม ชั้นแบบโมเดิร์นนะคะ SC GRAND ของเราก็มีด้วยนะคะสำหรับหลายท่านที่บอกว่าเอ๊ะราคาเริ่มต้นจากเท่าไหร่นะคะต้องบอกเลยว่าราคานะคะส่วนลดนะคะตั้งแต่หนึ่งล้านหกแสนบาทจนถึงสองล้านแปดแสนบาทค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ ส่วนลดเป็นล้านค่ะ ในงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ หลายๆท่านนะคะที่อยากจะได้แบบบ้าน สาม ชั้นอย่าลืมนะคะ มาปรึกษาพี่ๆเซลล์กันได้ เพราะว่าวันนี้นะคะ ในส่วนของงานของเราค่ะ เราขนมาหมดเลยทั้งสถาปนิกนะคะ เซลล์ฝ่ายขายนะคะ พี่ๆผู้บริหารนะคะ เพื่อมาช่วยกันนะคะ ดูแลลูกค้าแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีกันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ บริษัทรับสร้างบ้านค่ะ วันนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ในส่วนของ SC GRAND ค่ะ รับสร้างบ้าน รับสร้างบ้านหรูอัจฉริยะเป็นอย่างไรนะคะ มาเจอกันได้ในงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันยี่สิบสอง กันเลยค่ะ